คนที่มาฝึกที่นี่เนี่ย100 คนเนี่ย มันได้ประมาณคนนะ หรืออาจจะไม่ได้สักคน เพราะมันทำยาก มันทำยากนะที่นอนสวดมนต์ไม่ใช่ง่ายๆนะ คนเข้ามาสัก 2-3 วันรู้สึกเป็นไง คุณทำได้ไหมอยู่แต่พุทธมนต์ไม่อยู่กับโลกอะ เวลาคิดไปโลกแล้วกลับมาเนี่ย คืออยู่กับเนี่ยอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่เนี่ยอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับบุญวนเวียนวนเวียนเนี่ย ยืนเดินนั่งนอนพวกเนี้ย วันนี้เราดูเขาเนี่ยเราแผ่ไหม ถ้าเราแผ่บางคนก็จะมีความรู้สึก มังกรอ่ะซ้อนมังกรเนี่ยอยู่อ่ะ รูปมังกร เราเห็นรูปอ่ะตัวมังกรจริงๆคือซ้อนเขาอยู่อ่ะ เหมือนเราอ่ะเรามีรูปเราก็มีนามนามคือจิตเรา ประมาณนั่นแหละ ทำได้ไหมล่ะ อยู่กับพระ ท่านบอกเองอยู่กับพระอยู่กับพระก็อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่ อยู่กับพรหมวิหารอยู่กับบุญเวียนเวียนแถวเนี้ย ห้ามคุยด้วยเอา คุยกันไม่กี่คำเอา โทรศัพท์ก็ ไม่จับยกเว้น มีธุระนิดๆหน่อยๆแล้วก็เลิก แล้วก็มาเข้าคลื่นเขาเรียกว่าเข้าคลื่น คลื่นจะต้องศึกษา แนวทางโพธิสัตว์หลวงพ่อท่านโพธิสัตว์ ท่านก็ยังต้องเกี่ยวข้องกับสัตว์ หมายถึงไปไหนเราก็ต้องแผ่ ก็ต้องสวด ก็ต้องพิจารณา ลองคิดดูเนี่ย ถ้าฝึก มาอยู่เนี่ยสักเดือน2 เดือน เดือนขึ้นว่าเถอะ ถ้าทำตามที่หลวงพ่อท่านอธิบายถ้าตามหลวงตาอธิบายเนี่ยทุกคนสัมผัสได้หมดฮะ อย่าเปลี่ยนคลื่นกันแล้วกัน คุณเดินไปเดินมาคุณก็เปลี่ยนคลื่นแล้วฮะตาหูจมูกลิ้นกายก็ไปแล้ว คุณไม่เอาคลื่นเหล่านั้นไปแผ่ ไปแผ่ไปปรับไปสวด มันก็ไปขึ้นทางโลก นี่เวลาไปขึ้นทางโลกน่ะมันยาวแล้วล่ะ แต่มาเจอสักคนหนึ่งยาวแล้วล่ะ ยิ่งเจอเพื่อนเนี่ยคุยยาวแล้วเป็นชั่วโมงละ <laughs> คลื่นเปลี่ยนแล้วฮะ ไม่มีละ ฝึกยากแล้วกลับมาให้มันต่ออีกอะ ต้องใช้เวลาอีกละ ที่เขาถามเมื่อกี้เนี่ย สมัยที่คนฝึกกับท่านนะเมื่อก่อนหลับตา ท่านยังให้กลับมาลืมตาสวด เองต้องลืมตาสวดให้ได้ อย่าไปเพ่ง ถ้าจะไปเพ่งนานให้หลับตา เราต้องการเอาภาพหลวงปู่หรือภาพอะไรก็ตามเนี่ย มาที่ตาไปที่ใจเหมือนกสิณนั่นแหละ ไม่ต่างอะไรกับกสิณ คำว่ากสิณเนี่ยไม่ใช่เพ่งนะฮะ ไม่ใช่เพ่งนะถ้าท่านเพ่งอ่ะ อย่างพวกที่เพ่งไฟเพ่งอะไรพวกเนี้ยตาเสียทั้งนั้นอ่ะเขาไม่ให้เพ่ง เขาให้มอง มองภาพตรงนั้นน่ะ เอาตาเนี่ย มันเป็นหน้าต่างของดวงใจอยู่แล้วเนี่ยเข้าไปที่จิต เข้าจนมันนึก อยู่ตลอดเวลานั่นน่ะมันเข้าแล้ว เข้าจิตแล้ว มันก็สามารถจะไปฝึกอย่างอื่นได้ละ ประมาณนั่นแหละ ถ้าใครทำได้ก็ ท่านเป็น พุทธพรหมปัญโญมีประโยชน์ท่านไปไหนท่านก็เป็นผู้มีประโยชน์แล้วล่ะ ท่านสามารถจะเอา คลื่นกำลังจักรพรรดิคลื่นบารมีหลวงปู่เนี่ยซึ่งมันเต็มแผ่นดินเนี่ย ท่านยังไม่ได้รวมเลยนะ ผ่านรูปนามเราเนี่ย เป้าหมายคือมนุษย์สัตว์วิญญาณที่จะเวียนว่ายตายเกิด ไปไหนมีทุกที่วิญญาณ มีทุกที่มนุษย์ การในป่าไม่มีมนุษย์ยังมีวิญญาณเลย <laughs> เข้าใจไหม ท่านก็เป็นประโยชน์กับตัวเองยังไม่พอนะฮะ นี่แสดงว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองละ เพราะอารมณ์ท่าน อารมณ์ไม่ดีไม่มีแล้วฮะ อารมณ์อยู่กับบุญแล้วฮะ อยู่จักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหาร อยู่กับหลวงปู่ อยู่กับบุญท่านเองฮะที่สร้างมานี่มันก็เวียนวนเวียน เวียนไปวิญญาณที่เป็นทุกข์เนี่ยถามว่าเขาจะน้อมมารับไหม น้อมนะ เขารู้นะ เขาน้อมมา ผ่านเราก็ไปที่เขา ไม่ใช่ของเราด้วย แต่เขาได้เพราะเราเป็นเหตุ ในอนาคตเขาเจอเราเขาจะช่วยเราไหม ช่วยอย่าว่าแต่อนาคตเลย ปัจจุบันก็ช่วยได้ ถ้าเขามีกำลังพอที่จะช่วยเราได้ เขาช่วย เพราะเราเปลี่ยนคลื่นเขา คลื่นที่เขามีทุกข์เราสามารถจะเปลี่ยนเขาได้ เพราะกำลังที่ผ่านเราเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา สมัยก่อนหลวงตา เชื่อได้ยังไงหลวงตาก็ไม่เชื่อนะ เป็นไปได้ยังไงขนาดจะเปลี่ยนอารมณ์วิญญาณ ที่เป็นทุกข์ที่โดนกรรมอยู่เนี่ยให้มันเปลี่ยนเป็นสุขได้เนี่ย ท่านบอกทำไมจะไม่ได้ เพราะกำลังของข้าเต็มแผ่นดิน และกำลังจักรพรรดิอีก ประมาณได้ที่ไหนท่านบอก ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้านะไม่มีองค์ไหนไม่เป็นจักรพรรดิ เพราะนั้นจักรพรรดิก็ต้องอยู่ในโลกนะ ถ้าเองน้อมบารมีข้ารวมกำลังจักรพรรดิและรวมบุญเองเอกอะ ผ่านอย่างเนี้ยอย่าว่าแต่วิญญาณเลยวิญญาณที่เป็นทุกข์ปิวเลยท่านบอก <laughs> มันเปลี่ยนปิวไปเลย ไปเกิดเลยนู่นน่ะ มันพิสูจน์ได้ท่านบอก ไม่ใช่พูดลอยๆนะจ๊ะ พิสูจน์ได้ทุกเรื่องนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำได้เนี่ย มันไม่ได้ชาติเดียวด้วยท่านบอก โอ้ ยาวไกลเลย บางคน ปรารถนาเป็นใหญ่ในอนาคตนี่ ไปไหนพวก เต็มเลยฮะ โดยมากวิญญาณ พวกวิญญาณทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่มันลุมเรานะฮะ วิญญาณรู้หรือเปล่าว่า มันอยู่ที่ไหนมันก็เห็นเรา เพราะมันเป็นวิญญาณ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึกถึงเขาไปไม่ได้ก็จริง เขามองเห็นนะ เขาไม่น้อมมันเป็นไปไม่ได้หรอก หมายถึงอายุเขา อายุของความสว่างของเขา ถ้าเขาไม่ มาสวดมาได้รับบุญจากมนุษย์ซึ่งมีรูปนามนี่นะ เขาเป็นเทวดาเนี่ย แสงสว่างเขาก็จะ มอดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะบุญเขาก็ยังหมดไปเรื่อยๆเหมือนเราเนี่ย ก็เตรียมตัวตายได้แล้ว <laughs> เพราะบุญมันหมดกรรมหมดเขาเรียกว่ากรรม ทั้งบุญและบาปมันหมด มันก็ต้องเปลี่ยนร่างแล้วฮะ แต่เปลี่ยนไปไหนอ่ะ ก็ไปตามกรรมไง ถ้าเราไม่ฝึกอะไปตามกรรมคือตามความรู้สึกสุดท้าย ที่มันออกจากร่าง โดยธาตุที่มันบีบเราเนี่ย ธาตุทั้งสี่มันบีบเรา โดยแก่โดยของมีคม โดยของมีพิษในทุกวันเนี่ยออกแน่นอนควบคุมไม่ได้ออกไปไหนไม่ฝึก เพราะนั้นพุทธศาสตร์ไม่ได้ซับซ้อนนะ ถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วไม่ซับซ้อน คือท่าน สอนให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดสอนให้เข้าใจเรื่องของกรรม สอนให้เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ การเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติคุณหนีพ้นไหมหนีไม่พ้น ถ้าคุณอยากใหญ่นะคุณก็ต้องฝึกเนี่ยอยากใหญ่อยากสวยอยากรวย จากมนุษย์เนี่ยนะ ซึ่งมาอยู่ตรงกลางกลาง เวลาเราเปลี่ยนร่างเราไปไม่ไปไหนฮะ ไม่ข้างบนก็ข้างล่างหรือไม่ก็มนุษย์ ไปมนุษย์ ข้างบนก็คือเทวดากับพรหม ข้างล่างก็คืออบายภูมิทั้งสี่ อบายภูมิทั้งหมดนั่นแหละนรกทั้งหมดนั่นแหละ ส่วนสัตว์เดรัจฉานอยู่กับเรา กับเปรตอสุรกาย <laughs> สัมภเวสี ส่วนหนึ่งอยู่ที่เราอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ซ้อนมนุษย์อยู่ มนุษย์บางคนซ้อนอยู่นะจ๊ะเพราะมีกรรมเกี่ยวข้องกับเขา เพราะนั้นการกระทำบางทีมันถึงเบอร์ไปเบอร์มาบางคน มันบังคับไม่ได้ อยากจะทำดีจะบังคับไม่ได้ เพราะมีดวง เจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ คอยบังคับอยู่ ประมาณนั่นแหละ